สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ก็ วันนี้ วันหยุดอีกหนึ่งคลิป ไปหาชายหาดทำกินแล้วนะฮะ วันนี้อยากจะกิน ด้วยความที่อยากจะกินนะท่าน ถ้าไม่อยากจะกินนี่ไม่ค่อยออกอยากไปไหนหรอก ช่วงนี้อากาศเนี่ย เราก็ทำกินอ่ะทำกินมื้อเย็นมื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้อต่อไปอะไรก็ว่าไปเพราะว่าโดยภาพเราจะเที่ยวทุกวันเป็นไปไม่ได้ <laughs> อากาศวันนี้ก็คือเนี่ยท่านโอ้โหเห็นไหมฮะ มันมีฝนครับช่วงนี้ภูเก็ตมีฝนอีกแล้วฝนตกอยู่เป็นระยะระยะ ระยะระยะ เช้าสายบ่ายเย็น เอาแน่นอนไม่ได้บรรยากาศชายหาดไหมเพื่อนๆชมไหม ผมตอนนี้คือก็ต้องหาวัตถุดิบหลักในภูเก็ตนะ ภูเก็ตวัตถุดิบหลักของเขาก็คือชายทะเลสวยๆ ชายทะเลไหนที่สวยๆแล้วรถสามารถจอดได้ริมชายหาด ผมก็จะไปจอดทำมานะครับให้เพื่อนๆดู ให้อิจฉา ใครมีโอกาสมานะครับภูเก็ต พ้นหลังจากช่วงของวิกฤตการณ์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว มาเที่ยวสักครั้งหนึ่ง แล้วคุณจะประทับใจในเกาะภูเก็ต สายมีรถเองพารถมาครับ มาจอดทำกินริมชายหาด หาดสวยๆมีเยอะมากนะครับมีเยอะมาก มีเยอะแหละ ที่สามารถที่จะเข้าไปทำ นะไปตามดู ในคลิปที่ผมทำแล้วกัน <laughs> นะโฆษณาตัวเองก็สามารถที่เข้าไปจอดผมยังไปไม่ทั่วเลยเอาจริงๆนะครับยังไปไม่ทั่ว แต่ผมก็พยายามสรรหามาให้เรื่อยๆในช่วงของวันหยุด นะครับว่ามันสามารถไปเข้าไปได้จริงๆแล้วก็ไปทำได้นะสามารถทำได้ ริม ชายหาด ช่วงนี้ก็ถึงแล้วนะครับหาดในหาน ก่ายเข้าหาดในหานนะครับขุมน้ำ นะครับก่อนถึงหาดในหาน ช่วงนี้สวนสาธารณะเนี่ยมันก็ โดนปิดหมดนะครับ ผมว่าอยากทำอาหารในสวนสาธารณะ <laughs> แต่ด้วยว่าช่วงนี้โอ้ย เขาปิดนะเขาปิดเยอะเขาปิดทุกที่อะที่เป็นที่ชุมนุมได้ที่ คน นั่นเป็นกฎนะครับผม ก็ตามนั้นแหละ เนี่ยตรงข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นบึง มันเป็นบึงน้ำอยู่แล้วก็มีเกาะอยู่กลางน้ำเนี่ยแหละครับอยู่กลางน้ำริมน้ำที่มีน้ำล้อมรอบ จอดรถริมๆนะครับเมื่อก่อนก็เป็นที่ออกกำลังกายนะตรงเนี้ยผมมาถ่ายหลายครั้งแล้วผมอยากเข้าไป มันสามารถนำรถยนต์เข้าไปได้นะครับแล้วก็ไปจอดแล้วก็ทำอาหารได้นะโดยปกติเวลาทั่วไปแต่ตอนนี้ก็คือเขาปิดครับผม เขาปิดเส้นทางนะครับทุกที่ที่เป็นสวนสาธารณะสวนออกกำลังกายอะไรที่ เขาจะปิดนะครับแต่เดินเข้าไปชมไปเที่ยวได้แต่รถเข้าไม่ได้แค่นั้นเอง วันนี้ก็มุ่งหน้าไปโซนที่เป็นหน้าหาดนะฮะ มีของขายอยู่ครับ หน้าหาดเนี่ยฝั่งที่กลองเข้าไปเนี่ย ตรงนี้จะไม่ที่จอดรถ นะฮะจอดรถได้แล้วก็เดินไปเที่ยวได้ แล้วโซนที่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นหาดในหานครับผม ตรงโซนที่ตรง เนี้ยมันจอดไม่ได้นะมอเตอร์ไซค์มาจอดได้แต่รถยนต์เขาห้ามจอด แล้วจะมีที่อยู่เนี่ยเลาะริมทางด้านของ นี่ฮะ ตรงเนี้ยมันจะพอที่จะมีที่ พอที่จะนะครับพอที่จะ แต่มันไม่ใช่ที่สวยๆไงฮะท่าน เดี๋ยวผม ลองแอบๆอยู่ ไม่รู้ว่าจะจอดได้ไหมเดี๋ยวผมลอง ชิดๆด้านข้างนี้นิดนึงเดี๋ยวผมขอไปสำรวจก่อน คาดการณ์คือ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปสำรวจพื้นที่ก่อน นะครับผม นี่ไง โอ้ ถ้ามีโอกาสนี่แหละก็นิดนึง เดี๋ยวขอจอดเลยเบื้องต้นนะครับเพราะว่าได้ที่แล้วนิดนึงอย่างน้อยๆตรงนี้ผมได้ที่ที่มันชิลริมหาด เดินไปชมได้เดี๋ยวผมพาไป ชมก่อนนะ พาไปชมก่อน ว้าวน้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมดราคากลับเดี๋ยวค่อยใส่ ขอปิดรถก่อนแล้วกัน อย่าไปสำรวจพื้นที่ก่อนผมว่าตรงนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วตอนหน้าตอนนี้ แต่ก็เดี๋ยวน้ำมันหมดเดี๋ยวไปใส่ได้ครับงบน้อยใส่สัก200พอ ใส่พอได้เอารถกลับบ้าน <laughs> ขอใส่หน้ากากก่อน อากาศที่ผมบอกแหละบางที่เนี่ยขมุกขมัวก็ตรงฝั่งนี้ก็หมกขมุกขมัวเหมือนกันนะ โซนของ คุยกันนำกลองเลย ทะเล วันนี้มันมีเมฆมากมันไม่สวยเท่าไหร่ หาดในหาน หาดในหานนี่ติดกับหาดยานุ้ยนะเดี๋ยวผมไปดูหาดยานุ้ยไปแล้วนะเดี๋ยวผมมาเนี่ย คือจะพาเพื่อนๆไปดูทุกหาดอะ เนี่ยจอดรถแล้วเบื้องต้นนะเดี๋ยวดูที่ว่าเราสามารถจอดได้อะไรขนาดไหน ปั๊บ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  โอเคขอเดินสำรวจก่อน ใส่แบตเตอรี่มันตัวนี้แบตเตอรี่เราสำรอง ริมตรงนี้มันได้นิดหน่อยนะฮะที่เห็นอยู่ เนี่ยที่เห็นอยู่เลย นี่ เขาได้ร่มไม้อยู่นะ มีต้นเตยทะเล นะครับเตยทะเล นี่ฮะ ผมว่าจอดริมอย่างนี้ ตรงนี้หนึ่งแห่ง ที่ดูอยู่นะที่ดูอยู่ ก็นี่เลย อย่างน้อยๆคือมันสามารถลงไปชายหาดแล้วก็ชมชายหาดสวยๆนี่เดี๋ยวผมจะ ตรงนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาเพราะว่าเดี๋ยวดึงโต๊ะมาก่อน เบื้องต้นนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่นั้นรถมาจอดแล้วผมไม่มีที่ทำกิน จองก่อน ผมไม่ขยับแล้วครับผมว่าตรงนี้ดีที่สุดนะตรงนี้แหละ เดี๋ยวได้ทำอาหารกัน นะจองก่อนจองพื้นที่ก่อนเดี๋ยวขอดึงโต๊ะมาก่อนเดี๋ยวพาไปดูเดินดึงโต๊ะเสร็จปั๊บไปดู ขอดึงโต๊ะก่อน ไม่นั้นเดี๋ยวพอรถมันจะมีรถมาจอดอยู่เรื่อยๆไม่ มันไม่มีที่จอดหรอก เดี๋ยวไปสำรวจอีกทีแล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงขอดึงโต๊ะลงก่อน มาไอ้หนู เบื้องต้นผ่านนะนั่งริมหาดทำอาหารตรงนี้แล้วก็มีช่องให้เรา ปลาไปกิจกรรมโอเค เบื้องต้นผมเอาโต๊ะลงก่อน นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูเพราะว่ารถเดี๋ยวจะได้ไม่ ยึดพื้นที่นิดนึง เดี๋ยวขอปิดนิดหน่อยนะผมไปเดินสำรวจให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอย่างไร คร่าวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อนแล้วก็พอเดินสำรวจเสร็จถึง จะ ลงมือทำอาหารกัน ผมไปด้านหน้าก่อน ตรงนี้เป็นทางที่จะทะลุไปออก เรียกไงดี ไปทะลุออก แหลมกระทิงได้เนี่ยผ่านตรงนี้ไปทะลุแหลมกระทิงได้ โซนจอดรถเนี่ยครับที่บอกก็คือ มีตรงโน้นอยู่หน่อยนึงใช่ไหมฮะที่ผมจอดแอบ แล้วก็ตรงนี้อยู่นิดนึง ที่สามารถจอดได้แต่บรรยากาศก็คือเรื่องของร่มไม้นี่แหละตรงนี้ก็โอเคนะครับ เนี่ยมาจอดแอบปุ๊บแล้วใต้ร่มไม้แต่คือปัญหาอยู่นิดนึง โรงแรมโนโวเทลในหาน <laughs> เปิดไม่ได้หรอก <laughs> ฝั่งนี้นิดนึง แต่ถ้าช่วงปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านค้าเยอะๆหมดสิทธิ์นะครับท่าน นะก่อนเข้าโรงแรมตรงเนี้ย ตรงไปผมเคยพาไปเที่ยวแหลมกระทิงมันต้องทะลุที่บ้านกระทิงแล้วไปเที่ยวแหลมกระทิง ชายหาดตรงนี้ ใช้ได้อยู่นะครับผม วันนี้ฟ้าหม่นมน อ่าวที่ผมอยู่ครั้งที่แล้วก็คือเห็นกังหันลมไหมฮะตรงนั้นแล้วก็อ่าว ยะนุ้ยโอ้ยสวยครับนี่อ่าวยะนุ้ยเล็กๆตรงนั้นตรงนี้หาดในหานหาดในหานนี่ก็สวยเหมือนกัน ความยาวของหาดในหานนี่อยู่ระยะผมดูกะสายตาสัก1 กิโลได้ไหม ฟินๆอยู่นะครับผม สายสวยเดี๋ยวลงไปเดินสำรวจกัน นะช่วงเย็นๆน่ะจะมีนักท่องเที่ยวยิ่งเยอะกว่านี้ ตอนนี้ก็มีเยอะนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามา อาบแดดกินลมชมวิวอะไรพวกนี้ ผมคาดการณ์ในอนาคตตรงนี้เมื่อถ้าเกิดโรงแรมเปิดจริงๆน่าจะจอดยากเหมือนกันนะ แท็กซี่มายึดครองหมดแล้วแต่ตอนนี้ยังโอเคได้อยู่ อีกนานครับอีกนาน นี่คุยกันไปเนี่ยฮะหน้าหาดแต่ด้วยว่าร่มไม้ชายคาต้องได้อะ ต้องจอดใต้ร่มไม้หน่อย ผมมาถึงปุ๊บผมไม่ได้สำรวจอะไรมากเลยผมแอบก่อนเลยเบื้องต้นแล้วก็นี่ฮะ จับตรงนี้เลย นะครับ อันนี้เดินสำรวจเอาหน้ากลงก่อนนะ ฮะจอดตรงนี้ก่อนแล้วก็ดึงโต๊ะมาก่อน เดี๋ยวผมจะทำอาหาร ทาน เพราะว่าตรงนี้มีต้นเตยมันก็ล่มๆอยู่นะ ยังพอไหวเนี่ยฮะทุกที่ก็ มองเห็นโอ้โหทะเล เขียวครามครับเขียวคราม เดี๋ยวพาเดินสำรวจนิดนึงแล้วก็ ลงมือทำอาหารกันยาวๆ ก็สามารถเดินทะลุออกได้นะครับตลอดยาวๆผมไม่ได้เดินไปไกลเยอะนะครับหาดในฝั่งนั้นก็สวยมากฝั่งนี้ก็สวยมากเดี๋ยวผมพาดูก่อน มาแล้วสำรวจก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนั่งทำอาหารก็จะยาวแล้ว นี่คือโซนที่ หน้าหาดอีกนิดนึง แต่ตรงนี้ส่วนหน้าตรงนี้ปกติเขาไม่ให้เข้ามาจอดรถนะครับปกตินะแต่ตอนนี้น่าจะอนุโลมกัน นะปกติเขาไม่ให้เข้ามา มรถยนต์นะฮะก็มีมอเตอร์ไซค์ผมไม่แน่ใจนะตอนนี้เป็นยังไงบ้างแต่ก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้าหาดกัน โซนของหน้าหาดเนี่ย สวนสาธารณะเนี่ยเล็กๆหน่อยนะหน้าหาดโอเค ทุกที่ตอนนี้ภูเก็ตก็มี lifeguard อยู่นะครับผม ยังไงดีสไตล์ที่นี่ค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วก็ ชายหาดที่นี่เป็นชายหาดที่ค่อนข้างที่จะมี นักท่องเที่ยวช่วงเย็นๆเยอะมาก คนพักที่หาดในหาดเนี่ยเยอะ ยาวๆครับมี คนอาบแดดสวยครับ แล้วก็ทรายกริบ สะอาด มี lifeguard อยู่นะ lifeguard เขาก็จะเตือนทั่วๆไป โซนที่เล่นน้ำได้มีอยู่นะครับเขาก็จะกำหนดไว้ พื้นทะเลเป็นไงบ้าง รายละเอียดยิบนุ่มครับ สวยครับหาดในหานก็เป็นหนึ่งหาดที่สวย ที่ผมเห็นอยู่นักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะนะครับหาดนี้ เยอะเลยแหละ เพราะว่า ตัวของทะเลคลื่นแรงนิดหน่อย ช่วงขึ้นแรงก็ขึ้นแรงนะครับแต่ช่วงขึ้นไม่แรงก็ยิ่งดีขึ้นแรงยังโอเคเลยเพราะว่าพื้นทรายเขา มันลาบไปเป็นแนวของตื้นๆไปเรื่อยๆนะฮะ ตื้นๆไปเรื่อยๆเลยตื้นแบบ ตื้นจริงตื้นจังอะ <laughs> ลงไปเยอะยังผมว่าน้ำลงอยู่นะ ลงลึกขึ้นไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องเช็คตอนทำหาด แม่มันจะตื้นลาบๆไปแล้วก็ น้ำใสกริบสะอาดกริบ วันนั้นก็ขึ้นไปแล้วนะครับ พ้นไปอีกเวิ้งหนึ่งก็จะเป็นเวิ้งหาดยะนุ้ยที่ผมเคยไปทำอยู่สวยครับร่มรื่นดีเหมือนกันสวยดีเหมือนกัน เป็นหาดอีกหนึ่งหาดครับแนะนำ หาดในหาน โอ้โห นี่ขนาดว่าฟ้าหม่นๆนะท่าน ถ่ายรูปออกมาเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยเจ็บเลยอ่ะ สวยครับสวย ผมจอดรถตรงนั้นเห็นไหม เดี๋ยวปีนขึ้นไปหน่อยก็ได้วิวการทำอาหารกินผมก็ทำอาหารกินแล้วก็ ชมบรรยากาศ แนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับ สามารถครับมาจอดริมๆได้หาที่จอดได้ครับ มา ช่วงนี้ก็ <laughs> ที่จอดเยอะหน่อย ช่วงหลังจากนี้ ถ้าเราจะคุยก็คือ ถ้านักท่องเที่ยวเยอะจริงๆ ก็ค่อนข้างที่จะ แน่นนะครับแน่น เอาจริงโอ้ฟ้า ฟ้าฝั่งนี้เนี่ย ยังฝนยังไม่มานะโอ้ยจะตบจะตบจะตบ ฟ้าตอนฝนมานี่อีกเรื่องหนึ่งนะท่าน ในช่วงเย็นๆเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปทำอาหารกัน ไม่พลุกพล่านนะฮะแต่ช่วงเย็นผมเห็นคนพลุกพล่านนะ ที่เห็นไกลๆทางโน้นก็คือ แหลมกระทิงนะครับจุดทางโน้นโอ้ยไปไกลใครต้องการสัมผัส <laughs> หญ้าแห้งช่วงหน้าแห้ง โอ้ยโหแต่ชายหาดนี่ผ่านกว่าเยอะเลย โอ้ ทำไมไปกดโดนปุ่มในเข้า โอเคนะ ตัวของชายหาดทราย คลิปครับน้ำตื้นนะเหมาะสำหรับพาเด็กพาอะไรโอ้เห็นไหมมีคนพาเก้าอี้มานั่งเนี่ย <laughs> มีคนทำเขาหาของใช่ไหม ตอนนี้ผมเข้าถึงบ่าย 2นะครับอากาศวันนี้มันมีฝนและเมฆแบบมีเมฆหม่นๆนะโอเคเดี๋ยวเราทำอาหารทานกัน โอ้ยผมมาที่ดีนะ หน้าหาดฝั่ง ที่จอดรถได้เอาจริงๆนะมันจะมีเฉพาะตรงสวนสาธารณะนี่ไล่ละมาถึงแค่ตรงนี้เอง ที่จอดรถติดริมหาดได้ ตรงอื่นสามารถจอดรถได้แต่คุณต้องเดินมาชายหาด ฝั่งนี้ยาวๆไปเนี่ยเป็น ไม่มีที่จอดใกล้ๆนะครับจอดไกลหน่อย หาดความยาวสัก1 กิโลแต่ฟินดีครับโอเคเลย วันนี้อีกหนึ่งหาดนะสำหรับพามาชม เนี่ยผมว่าตรงนี้กำลังสวยแล้วก็มีร่มไม้ด้วย เห็นไหม เหมือนผมเล็งไว้อะโอ้โหดูดิ นี่ผมมาจอดรถ ตรงทางขึ้นลงเลย <laughs> ไม่ได้เล็งนะมาถึงได้โอกาสปุ๊บหนึ่งจอดก่อน เพราะว่าผมจะ <laughs> ได้พื้นที่โอเค เจ็ม โอกาสดีโอกาสเจ็มก็จัดไปครับ สวยครับสวย บรรยากาศที่ได้เนี่ยโอเคอยู่ โอเคเดี๋ยวก็ ทำกันเลย พาดูชมแล้วแนะนำอีกหนึ่งชายหาดนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องเลย เดี๋ยวก็ถ่ายเรื่อยๆนะครับถ่ายดูเรื่อยๆบนผาที่ กังหันลม เขาเล่นล่มล่นกันอยู่ ใช่ไหม โอ้โทษนะครับ กองผมค่อนข้างจะ แตกแต่สวยครับ ผมมองด้วยสายตา1 2 3 4 4นะครับ 4 4 4เครื่องสี่ล่มสี่ล่ม ดีมากเลย อากาศดีครับอากาศดี แขกเยอะบรรยากาศดีด้วยชิลเลยอ่ะ ระหว่างผมรอ บรรยากาศดีดี วันนี้เหมือนว่ามันจะมีฝนน่ะแต่มันยังไม่ตกนะครับ ฝั่งทางที่เราอยู่ฝั่งโน้นนะฝนมันจะมา แต่มันไม่ตก เป็นอีกหนึ่งหาดนะครับสำหรับชายหาดของหาดในหานนะ ช่วงเย็นๆคนจะเยอะหน่อยแต่ก็มีที่ให้ท่าน ชิลๆเลย เห็นไหมเขามีเก้าอี้เล็กคนเขาก็จะมา นั่งลองเก้าอี้เล็ก นี่จิ๋วๆนอนพาลูกมาเล่นคนที่อยู่แถวนี้อาจจะเป็นอย่างนั้น นี่คนก็อยู่ใกล้ๆนะหรือคนที่ชอบบรรยากาศเนี่ย โคตรฟิลเลยอ่ะ ดีมากสายที่ลงเล่นน้ำน้ำตื้น น้ำตื้นนะครับที่นี่แล้วก็ ผมสังเกตมาหลายครั้งแล้วตอนผมมาเที่ยวแบบผ่านๆก็จะเห็น ผู้คนเขามาเล่นกิจกรรม เล่นฟุตบอล อาบแดดพาลูกมานั่งชิล นะเด็กเล็กเด็กน้อยทรายสวยทรายละเอียดขยะเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีขยะเลย ขยะธรรมชาติมีขยะธรรมชาติขยะนี่เขาเก็บดี ชายหาดมันไม่กว้างเท่าไหร่แล้วก็ชิลมาก ดีครับดีมากๆเลย ผมแนะนำจุดหนึ่งนะตรงนี้ ลมพัดสบายโคตรฟิลอ่ะ ใครมาภูเก็ตนะแวะมาหน่อยหาดในหาน ผมคุยกามกลองก็ทุกๆหาดแหละ ทุกๆหาด <laughs> ดีทุกหาด อยู่กับว่าจุดที่คุณจะมาคุณได้จุดพอดีไหมแต่ผมบอกว่าดีทุกหาด เห็นไหมผมมานั่งทำหาดคุณดูดิ จอดรถ ปุ๊บชิลไหม นี่เอาตามกลองนะคุณจอดรถนอนได้ด้วยทำอย่างเงี้ย นะคุณมาจอดรถปุ๊บได้ที่ปุ๊บคุณนอนแล้วคุณไปเล่นน้ำโน่นนี่นั่นที่นี่มีตรงฝั่ง ถ้าผมชี้ไปไม่ผิดตรงนะฮะต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลยนะครับปลายนิ้วผมแล้วกันเดินไปหน่อยมันจะมีที่อาบน้ำ ห้องน้ำ ไว้คอยบริการอยู่แต่ผมว่าน่าจะเก็บ น่าจะปิดตอนประมาณทุ่มสองทุ่มผมไม่แน่ใจนะครับตอนนั้นแต่คุณไปจัดการตัวเองได้เลยอาบน้ำโน่นนี่นั่นแต่ถ้าใครมีของตัวเองแล้วก็สบายบรรยากาศดีครับ คนเยอะแต่ไม่พลุกพล่านนะห่างๆกัน สวยงามมากดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะผมถ่ายวิวไปให้ดูเรื่อยๆสายที่ชอบเล่นน้ำเล่นทราย มีเด็กๆนะครับ หาดนี้ เป็นอีกหนึ่งหาดนะครับในหาดภูเก็ต เรามีห้องอาบน้ำอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วห้อง ก็ไม่ไกลมากนะครับที่ให้บริการ5 บาท 10 บาทก็เถอะ ด้วยความที่มันเป็นหาดไม่ใหญ่มาก นะ มันเดินทั่วถึงอ่ะแล้วก็ทรายละเอียด น้ำ สีเขียวครามสวยเลยล่ะแล้วก็พื้นทราย ลงแบบ ค่อยๆลาบไปเรื่อยๆฮะ นั่งเล่นน้ำแบบมันไม่ดูไม่อันตรายอะดูไม่อันตรายแล้วก็โอเคทรายสวยน้ำสวยหาดสวย ด้วยความที่มันเป็นอย่างเงี้ยผมแนะนำอีกหาดเลย ก็เรื่อยๆนะผมไปก็พาไปเที่ยวเรื่อยๆแล้วก็พามาหามาให้เพื่อนๆ พาชมอ่ะนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปมาดูเรื่อยๆ